พุทธังโหม ธัมมังโหม สังฆังล้อม อันตรายา วินาศสันติ
เหมือนพี่น้ำตาล
สวัสดีครับน้องแม็กกี้มารับบทย่าโมนะครับแม็กกี้แต่งหน้าเองนะใช่ไหม
ตาลก็ได้
ไหนบอกว่าโตคอล่าให้ไง
ส่งให้อ่ะลูก
ฝั่งนี้แสนสวยกว่า
เดี๋ยวให้พี่เขาช่วยดูเก็บงานให้
ให้มาทำผมนะ
ทำผม
ก็เก็บ นิดหน่อยที่
นิดนิดหน่อยหน่อยๆยังไม่ได้ติดขนตา รายละเอียด
พี่ส่งให้แล้วอ่ะลูก
คุณแม่นี่
คือมันเป็นตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ออกมาแบบนี้ใช่ไหม
มันจะไม่แบกค่ะ
เออ
มันจะ
ต้องเหมือนต้องตั้งขึ้นมาเอาแบบอื่นให้เขาดูไหม
คือมันจะไม่แบกอะไร เนี่ยเดี๋ยวโทษนะลูก
เขาเรียกทรงอะไรนะ
มันจะเป็น
ดูแบบแล้วของจริงอะ
จริงๆแล้วมันคือผมที่โดนโกนด้านข้างออกไปหมดแล้วมันเหลือไว้แค่ตรงเนี้ยแต่
วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่เวทีการแสดงนะครับ ไหวไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ไหวอยู่แล้วครับ
ไหวไหม <laughs> ไหวไหมเมื่อคืน
สู้ๆครับ
ตีเท่าไหร่
ตี 3ครับผม
จิ๊บจอย
ไม่ได้ทำงานนะตี 3เนี่ยกินเหล้า
ทำอะไร <laughs> เดินจากโรงแรมไปก็ประมาณ ไม่ถึงกิโลนะ
ถึงแล้วพี่
หนึ่งไฟแดงครับหนึ่งไฟแดงก็จะมีของกิน มากมายตามข้างๆทางนะครับ มีร้านผลไม้ เขาจะเป็นโซนที่เป็นร้านดอกไม้เพราะว่า วัดสแกอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ครับ คนก็เลย ดอกไม้เป็นหลักนะครับดอกไม้เป็นหลักดอกไม้เยอะมาก มันคือผลไม้
แม่ส้มโลเท่าไหร่
โลละ10 ขีด โลละ100ส้มโลละ100
ไอ้เนี่ย
ข้างหน้านู้นคือสิ่งที่เรากำลังจะเดินทางไป ประมาณจากโรงแรมประมาณกิโลนึง วันนี้เป็นวันที่30พรุ่งนี้มันจะเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะแสดงนะครับรอบสุดท้ายแล้ว เช้าฝนตกตั้งแต่ตี 5มั้ง ตกตั้งแต่ตี 5ถึงประมาณ10 โมง ตกปลอยปลอยแล้วก็ไปดูว่าเวทีจะรอดไหม แต่คงไม่เป็นไร อย่างมากก็จะไปโดนไอ้พวกนะพวกทัชทั้งหลายนะ
ใช่ครับ
ไฟจะดูดได้
ไฟดูดแน่นอนแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วครับระบบไฟเขาน่าจะโอเค
ระบบเรานี่ <laughs> ระบบเรายังไง
ใช่ โอ้วันนี้รถเยอะเลย
เดี๋ยวดู รถเยอะมากอากาศเย็น สบายวันนี้ ยาโมว่าร้อนมาหลายวันละ วันนี้ให้เย็นเย็นฉ่ำสักวันก่อนจะวัดรอบสุดท้ายครับ หลังจากเดินไปสักพักหนึ่งครับก็ถึงแล้วเวทีการแสดงของเรานะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเวที เต็นท์แต่งตัวนัดที่กินข้าวเราอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนู้น แต่ผมชอบตรงนี้เพราะว่าที่นี่มี เขาจะปลูกต้นไม้ไว้เยอะแล้วก็ ปลูกต้นปีบด้วยหอมมากเลยต้นปีบ เวทีไม่น่าเป็นอะไรนะครับดูสภาพแล้ว เพราะเอาพลาสติกคลุมไฟหมดเลย นะปลอดภัยปลอดภัย กองทัพเดินด้วยท้องครับคุณอาจารย์เดี๋ยวนี้มีอะไรกิน
อ๋อ
ฮะ
ข้าวต้มกับแกงเขียวหวานหน่อไม้
เขียวหวานหน่อไม้ใช่ไหมโอเคโอเค
แม่ขอบคุณมาก แม่ซื้อมา
ข้าวสวย เขียวหวานเขียวหวานเขียวหวาน
ข้าวต้ม
แล้วข้าวต้มนะครับใครอยากกินข้าวต้มมีหมูนี่ อิ่มแน่นอน อิ่มจังตังอยู่ครบ เรียบร้อยไหมวันนี้ เวทีเรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
ไม่มีขยะไม่มีอะไร
ไม่มี
ปลอดภัย
ปลอดภัยมาก
แน่ใจนะ
แน่นอนพนักแสดงของเรา
หนึ่งชิ้นโดนหยิกหนึ่งที
อ้าวตายแล้ว ตายแล้วงานนี้ เอ๊ะเปลี่ยนไปให้คนที่ถือกล้องได้ไหม
นักแสดงเขาไม่ได้ใส่รองเท้าไงเราต้องระวังให้ด้วยเข้าใจไหม
เดี๋ยวจัดการให้
ดีมาก
ปลอดภัยแน่นอน หนูกดแล้วค่ะ
โอเค เอาวันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบิ๊กครับ
อันนี้ผมจะมาลอง ทดสอบทบทวนความจำสมัยมัธยมนะครับมัธยม วันดาบนะ
ครับ
เขาเริ่มไม้แปดหรือไม้แปดเลยนะแปดทีนะ บนบน กลางกลางล่างล่างหัวหัว บนบนเอาทวนก่อนขอทวนก่อนนะ
ไปเห็นน้องคู่
มาเลยนะ อย่ายั้งนะซ้อมก่อน บนนะบน กลางกลาง ล่าง เอาละ
กดหยุด
เอาจริงไม่ต้องยั้งไม่ต้องยั้งนะ แตกไม่แตก ไปไปไป อ๋อ เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแตกแล้วเกือบแตกแล้วไปกันเลยนะ อ๋อ ไม่รอด ไม่รอด เอาไม่รอดไม่รอดไม่รอด เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่นะ วันนี้เหนื่อย ครับแล้วเจอกันใหม่ หอบเลย พอไหวไหมครับ
ตามสบายเลย
แค่นี้ก็หอบเลยครับ วันนี้ก็เหลืออีก2 วัน
2 วันครับ
วันนี้พรุ่งนี้
ครับ
เด็กๆ happy คุณครู happy เดี๋ยววันนี้จะถ่ายถ้าผมถ่ายทันจะถ่ายตอนที่ครู
happy เลย
ขึ้นบนเวทีแต่ผมถ่ายข้างๆนะ
อ๋อได้ครับ ถ่ายให้ทันนะครับ
ผมถ่ายข้างๆ
อีกแป๊บเดียว
<laughs> ผมอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว
ไปแบบนินจาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ผมอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ได้ครับ
น่าจะทัน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ครับยืนรอแต่งตัวครับทำไมเอ๊ะไม่มีใครมาแต่งตัวได้เลย
ไม่เห็นมาทีนะจะได้
แต่ สาวๆนี่โอ้ยสาวๆต่อคิวเต็มเลยเนี่ย เอ้ยอย่างนี้ไม่ได้เหรอเออมาแล้วมาแล้ว <laughs> ปล่อยเขายืนตั้งนานนี่จะมาแต่งตัวได้เลยเนี่ย <laughs>
เอามาเร็วๆที่
เป็นไงบ้าง เริ่มผูกโจงเองเป็นยัง
ยังครับ
ยังนะ <laughs> ดึงแรงเลยดึงแรง ดึงแรงเลย ไอ้จุกไอ้จุก <laughs> นี่ก็ทำเป็นมือไม้สั่นนะครับมือไม้สั่น มือไม้สั่นเนี่ยจะไปจ้องตาเขาดิเดี๋ยวก็มือหลุด นั่น เอาหลุดมืออีกแล้วเอาจับดีๆจับแน่นๆ อย่าไปมองหน้าเขาเอาหลุดมืออีกแล้วเอ๊ยยังไงเนี่ย อยากอยู่นานๆเหรอ ฮะ
ครับ
อยู่นานๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราอย่าไปยิ้มให้เขาเดี๋ยวมือไม้หลุดอีก เดี๋ยวมือไม้หลุดเอาดูดินี่หลุดอีกแล้วดิเอ๊ะผูกยังไงเนี่ยฮะ
พอละมา พอแล้ว
<laughs> ยิ้มหวานเชียว ทีเงี้ยแต่งเร็ว ที่เราสาวแต่งช้าช้านะ
ไม่ช้า
ไม่ใช่ สาวๆแกล้งผูกหลุดไง
ยาวเอาไปเลยค่ะ
บางคนผูกกำลังผูกโจงแล้วแบบหลุดมือสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเพิ่งเห็นเฮ้ยเรามีแดนเซอร์สวยๆด้วยวะ
นี่ต้องเยอะแยะ
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยได้มาอยู่ดิ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะ
ห่วงแต่แบบเนี้ยแดนเซอร์
ไม่ได้สิมันเป็น ธรรมชาติ
ห่วงแต่แบบเนี้ยดูนะดูทำ
ผู้ชายก็ห่วงแต่ห่วงไปเขาไม่ต้องการไงเขาดูแลตัวเองได้ไง
ใครคนไหนทหารเหรอ
เรามาเจอรถแท็กเตอร์อีกแล้วครับ
รถดำ
อ๋อรถดำแล้ววิกอยู่ไหนมั้งเอาวิกด้วย
อยู่ในกระเป๋ายังไม่ถึงเวลา
<laughs>
อันนี้เปลี่ยนเป็น
เมื่อวานเป็นไงบ้างเมื่อวานปุ๊บก่อนขึ้นเวที
ก่อนขึ้น
ตื่นเต้นไหมเฮ้ยจะรอดไหมหรือว่าสบายหรือว่า บทได้
ชิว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  ชิวชิวก็ซ้อมวันแรกเนาะ มันก็แบบมีนิดๆหน่อยๆ
พูดก็ได้พูดภาษาก็ได้ดิ
มันจะพูดยังไงเนี่ย
เดี๋ยวรอดูวันนี้รอบที่สองนะครับรอบที่สอง
วันนี้วันที่สองครับรอดู
ไอเดียไอดี
เดี๋ยววันนี้จะมีเฮนชิน
วันนี้จะมี
เอา มา
ไอ้ตัวไม่เจ็บเลยผู้หญิงส่งเลยมามามา
มามาเร็ว
มามามา กูนี่ชอบฮานาก้าจริง
เบล เมื่อวานตอนเปิดฉาก
คือเป็นเพราะ
ตอนทิ้งคบเพลิงปุ๊บ
ดูโป๊กว่า
ตอนทิ้งคบเพลิงปุ๊บเป็นไงบ้าง
เจ็บค่ะ
ได้ข่าวว่าน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหล
ทำไมรู้สึกอะไรตอนนี้รู้สึกอะไร
ซึ้งหรือเปล่า ไม่ค่ะเข่าแตกค่ะ
เอาไม่เกี่ยวกับบทบาทเลยเหรอ
ล้อเล่นใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
มันตอนแรกหนูก็คิดว่า
ตอนที่เพลงนั้นก็คือ เราคิดอะไรอยู่เรานึกถึงใครอยู่
ตอนแรกหนูไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดอะไร แต่รู้สึกคือเหมือนย่าบุญเหลือเขาแบบ
ให้พลังเรา
ลงให้พลังค่ะใช่อันนี้ถ้าคนไม่แสดงจริง ๆ จะไม่รู้ พอเราเป็นคนแสดงตัวจริง ๆ ที่แบบแสดงเป็นย่าบุญเหลือจริงๆมันแบบ มันทัช มากๆน้ำตาไหลเลยแบบปึ๊บลงมาอย่างนี้เลยค่ะ
น้ำตาไหลเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะไปเดี๋ยวนี้เก็บภาพอีก <laughs> เก็บภาพอีกครับ
กลัวคนอื่นเขาทำไม่ได้คนหนึ่งที่คนเขามือใหม่
อ๋อ อุ้ยแต่เขา
เขาพยายามไม่แต่ตอน เดียวฟังอ่ะฟันอ่ะ
ได้ปะ
คนเขาพูดเหมือนกันว่าเฮียฟันมันมากสู้มันมากเขากล้าสู้ไง เขากล้าสู้ไงมันเหมือนก่อนหน้านี้มันก็ไอพี่
แต่หนู มันมีพลังนะพลังมันเข้ามา
พี่อยู่มุมนั้นตลอดอ่ะไม่มีเกียร์เฮียวันที่เบลฟันอ่ะไอ้คนดู
เอ้ย
แบบ
เหมือนเชียร์มวย
มึงเชียร์กันเฉยเลยว่ามันฟันกันมันไง
เหมือนเชียร์มวย
ไม่ต้องรีบ
แล้วประเด็นคือตอนที่หนู พี่อุ้ยอยู่ไหนอะ
ตอนตบอะไร ตอนตบ
หนูตบเขาอ่ะหนูยั้งมือแล้วแต่ว่าหนูตบเขาแรงมากพักอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรการแสดง
เมื่อวานนี้คือเขายังไม่ทันเตะแต่ล้มแล้ว
มีอันนั้น
อันนั้น
ดังนั้นวันนี้ต้องให้เขาเตะก่อนแล้วค่อยล้มโอเคนะ
ไม่
นอกนั้นคิวตรงหมดเลยเมื่อวาน
เขาอะกลัวเขารู้เหตุผลเพราะว่าฉากแรกเขาไปตบพี่อุ้ยจริงเขาก็กลัวว่าเฮ้ยพี่จะถีบจริงคืนหรือเปล่า เขาก็เลยล้มเลย
ไม่ได้กลัวลืม
ไม่ได้รับ
คิวเดียว
ไม่ได้รับด้วย
ไม่ได้เตะแต่แล้วล้มก็ตก
ไม่ได้รับด้วยไงลืมรับใช่ไหมลืมรับด้วย
แม่ไปไหน
ลืมรับด้วย
ชุดนี้เขาสวยไหม
พี่โน่บอกว่า ชุดบุญเหลือทำไมใส่เซ็กซี่จัง
เออ คนอีกคนเล่นมันไม่ดู คนไม่ดูเอ็กอะนี่ดูโป๊เฉยเลยอะ
โอเคนะคิวตามนี้นะ
ได้ป่ะ
ไม่ตามหมด
พี่อุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยพี่อุ้ย
อยู่มวยมั้ง
เอาตามบทย่าบุญเหลือต้องสวยอ่ะ
ออกมายั่วยวน
เออมายั่ว
แม่หนูอยู่ไหน
ไม่รู้อ๋อแม่หนูขับรถหนูไป
เมื่อกี้